สวัสดีคุณวีรพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
อ๋อทองคำเอาไม่อยู่จริงนะครับ3,400ก็น่าจะข้ามไปได้แล้วครับทองไทย53,000มาถึงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป้าต่อไปมองตรงไหนครับ
เป้าต่อไปนะครับผมนะก็ยังเป็นเป้าหมายเบื้องต้นแหละ 3,500 ซึ่งคาดว่าน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็คาดกันว่าน่าจะมีตัวเลขเป้าที่สูงกว่านี้ด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ถ้าเป็น
อืม อือฮึ
Goldman Sachs เองก็มองทองไปที่ระดับประมาณ 3,500 ถึง 4,500 แล้วนะครับในระยะ
โอ้โฮครับ
6-12 เดือนข้างหน้านะครับซึ่งผมต้องบอกกันเลยว่า
อืม
3,500 น่าจะมาเร็วนะครับผมนะน่าจะเป็นเป้าที่เห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับปีนี้
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับ
ระยะสั้นน่ะคุณวีรพงศ์ถ้ามันทะลุ3,400ไปได้เนี่ยเป้าถัดไประยะสั้นอยู่เท่าไหร่ครับ
เป้าถัดไประยะสั้น 3,400 ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเกิดมีการเบรกแนวต้านสำคัญนะครับมันจะน่าจะไปต่ออีกประมาณสัก
อืมอืม
30 นะครับผมนะฮะหลังจากนั้นก็อาจจะ
อืม
run trend เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
อืม
อาจจะเป็นเป้า 3,500 ที่จะเป็นเป้านะครับที่จะคาดการณ์ว่าจะมาถึง
อือฮึ
หาก Fundamental ยังหนุนอยู่ครับผม
อือฮึแต่ตอนนี้เองคุณวีรพงศ์ถ้าเกิดเราดูเรื่องของสงครามการค้าไอ้ความคืบหน้าเองมันก็แลดูไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่ราคาทองคำไปต่อเนื่องเลยอะมันไม่รู้เกิดจากอะไรนะคุณวีรพงศ์ตอนนี้มองวิเคราะห์ยังไงบ้างอะครับ
ครับต้องบอกกันเลยครับว่าทั้งสงครามการค้าก็ดีสงครามปกติตอนนี้ก็ดีครับไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับทางการจีนเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยการส่งคืนเครื่องบินโบอิ้งนะครับที่เคยสั่งซื้อ
อืม อืมอืม
ไปกับอเมริกาแล้วก็ภาพรวมในส่วนของพวกภาษีนะครับที่ก่อนหน้านี้อเมริกาได้ขึ้นภาษีจากจีน 145% แล้วก็จีนก็ตอบโต้อีก
อืม
125% เนี่ย มันยังเป็นตัวเลขนี้อยู่ยังไม่มีการเจรจานะครับแม้ว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเราจะได้ยินว่าเฮ้ยเฮ้ยจะมีการเจรจาหรือเปล่าแต่มองว่านะครับหลังจากที่จีนนะครับตอบโต้นั่นหมายความว่านะครับมันเหมือนกับยังไม่เข้าสู่ในโต๊ะเจรจานะครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
และทั้งหมดทั้งมวลที่คุณทรัมป์แจ้งมาว่าจะมีการเจรจาเหมือนเป็นทางอเมริกานะครับพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลย
อืม อาๆๆ
นะครับผม หาว่าจีนน่ะได้พยายามติดต่อเจรจากับเขาหลายครั้งแล้วแต่ทางการจีนนะครับยังไม่มีการ
อืม
ติดต่อไปนะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เหมือนอเมริกาพูดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองในเรื่องของสงครามการค้า
อืม
ฉะนั้นภาษีที่ยังอยู่ในระดับนี้อยู่ตราบใดที่ยังไม่มีการเจรจาการค้าให้ลดภาษีในระดับดังกล่าวเนี่ยให้ปรับตัวต่ำลงเนี่ยเราก็คิดว่า fundamental ตัวเนี้ยยังหนุนทำให้ตลาดทองเนี่ยสูงปรับตัวสูงได้ต่อนะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยก็ยังมีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับวันหยุดเนี่ยก็คุณทรัมป์นะครับก็ไปโพสต์นะครับไล่คุณเจอโรมพาวเวลนะครับผมนะ
อืม <chuckles> ครับอืม
ให้ลงจากตำแหน่งนะครับผมนะเขาอยากจะลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนกลับมานะครับเพิ่มความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยโอกาสที่อเมริกาจะลดดอกเบี้ยอาจจะเร็วขึ้นก็ได้นะครับเพราะคุณทรัมป์นี่แหละเป็นตัวเร่งหรือจุดชนวนนะครับผมนะฮะ
อืมอืม อืมอือๆๆๆ อืมอือฮึ
แล้วก็อย่างที่เราบอกมาโดยตลอดก็คือในส่วนของสงครามจริงๆนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยรัสเซียกับยูเครนนะครับผมนะหลังจากที่
อืม
มีข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวนะครับในเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยก็ไม่เป็นผลก็ยังรบกันอยู่เลยนะครับและอีกทางหนึ่งคืออเมริกาเนี่ยนะครับก็จะถอนตัวละไม่เจรจาใดๆแล้วนะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ภาพรวมแบบนี้ก็คือสงครามมีต่อแล้วก็สงครามฝั่งอิสราเอลฮามาสเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีการโจมตีในฉนวน
อืม
กาซาใส่กันอีกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับระหว่างอเมริกากับอิหร่านอีกก็ยังไม่ชัดเจนอีกนะครับผมนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องบอกกันเลยว่า
อืมอืม
Fundamental เนี่ยนะครับยังเป็นบวกต่อตลาดทองอย่างค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยนะครับ
อืมอืม
week นี้เราอาจจะมีสัญญาณการเจรจามากลับกลายเป็นว่าเจอแต่ข่าวบวกทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ยังไม่จบนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนล่าสุดนี้ก็เหมือนทางคุณทรัมป์ก็โพสต์ X ออกมาอีกแล้วนะครับว่าชาติที่มีทองคำสำรองมากที่สุดเนี่ยคือชาติที่ได้คุมเกมเอาละนะ
อืม
ทีนี้ตลาดทองก็เลยบูมเลยครับช่วงนี้นะครับผมแล้วก็คาดว่า
อืม
3,400 เนี่ยน่าจะซูนเร็วๆนี้แหละนะครับน่าจะถึงแล้วนะครับใกล้แล้วล่ะอีกประมาณ10ดอลเองครับผม
ผมว่ามัน ตอนนี้เราคุยกันอยู่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคุณวีรพงษ์นะตอนนี้ก็คือ3,890เนาะ
ครับ อา
ก็คือก็
ครับผม
คาดว่าไม่น่าจะพลาดอ่ะนะเดี๋ยวนี้ราคาทองคำเหวี่ยงแรงมากเลยนะคุณวีรพงษ์นะระดับ 50 ดอลลาร์80
ครับ ครับ
ดอลลาร์100 ดอลลาร์ในวันเดียวนี่คือแบบเป็นเรื่องปกติเลยนะ
อา ใช่เห็นมาแล้ว ใช่ครับ นะครับ
ระดับรายสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกมาถึง90 ดอลลาร์เลยคุณวีรพงษ์
ใช่ๆต้องบอกกันเลยว่าบางวันบวก100กว่าดอลลาร์ก็มี
อืม
<chuckles>
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับราคาทองคำอะผันผวนจริงๆครับ
สัปพฤหัสที่แล้วเนี่ยวันนั้นวันเดียวบวกมา100โดยประมาณนะ
ใช่ครับประมาณ 113 116 ใช่
เออทั้ง เออทั้งที่แบบว่าข่าวแรงๆ ก็ไม่ได้จะมีอะไรดูเหมือนตลาดกังวลไปซะทุกเรื่องเลยถูกไหมพีรพงศ์
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของตอนนี้เองเนี่ยนะครับทางตัว Dollar Index นะครับมันก็
อืม
เราจะเห็นสัญญาณการกลับตัวบ้างนะเราหวังว่าไว้อย่างงั้นแต่กลับกลายเป็นว่าอุ๊ยดอลลาร์เช้านี้หลุดต่อหลุดจากระดับ99ด้วยนะครับซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับไหลลงต่อแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำจุดต่ำสุดในรอบ3สัปดาห์ซึ่งทำให้ตอนนี้ภาพรวมดอลลาร์ดูเอาไม่ดีมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ย
ร่วงต่อ อืม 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 อืม
นะครับ เม็ดเงินนะครับโยกไปที่ตลาดทองเหมือนเดิมนะครับไปทางไหนก็ไม่ดีไปทองดีกว่านะครับผมในระยะนี้ครับ
ครับ อืม หุ้นก็ร่วงนะ
ใช่ครับใช่
บิตคอยน์ก็ร่วง
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยดูเหมือนพันธบัตรอะพันธบัตรสหรัฐไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะตอนนี้ก็เลยทำให้ดอลลาร์นี่ร่วงแรงตามไปถูกไหมคุณวีรพงศ์
ใช่ครับใช่ตอนนี้เสถียรภาพในเรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกานับว่าสูญเสียความเชื่อถือแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการที่แกเนี่ยจะไปไล่คุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยนะครับมันทำให้ยิ่งทำให้เครดิตของอเมริกาดูแย่ลงเลยนะครับผมนะครับ
อืมอืม อืม
นะครับ
อย่างนี้วางแผนยังไงดีครับคุณวีรพงศ์
วางแผนผมมองว่านะครับในส่วนของกลยุทธ์การ buy เนี่ยนะครับในระยะนี้นะครับก็ยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองถ้าสังเกตเห็นดูในส่วนของเทรนด์แนวโน้มนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพรวมระยะยาวระยะสั้นนะครับผมยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือ
ครับ
up trend bullish trend ทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่า
อืม
time frame week เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันปรับตัว sideway up ตลอดเลยยก bottom ต่อเนื่องนะครับ
อืม
กราฟ time frame day เราก็จะเห็นการพักตัวเป็นช่วงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงประมาณ กลางต้นมีนาเนาะกลาง
ครับ
ไปปลายมีนาแล้วก็ต้นเมษาเนี่ยมันจะเป็นการพักตัวแค่ไม่กี่รอบเองนะครับผมถ้าเทียบกับราคาที่ทองที่ปรับตัวแต่ทุกครั้งนะครับต้องบอกกันเลยว่านะครับมันเป็นการปรับตัวเพื่อตั้งฐานแล้วทำ up ต่อตลอดอย่างที่บอกนะครับฉะนั้นเนี่ยยังเป็นกลยุทธ์ฝั่ง
อืม ไปต่ออืม
buy นะครับผมที่ได้เปรียบตลาดกลยุทธ์ฝั่ง short เนี่ยนะครับอันตรายนะครับในระยะนี้เพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณว่าจะเสียทรงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
อืม
indicator นะครับก็ยังไหลไปได้เรื่อยๆและที่สำคัญก็คือถ้าเบรก 3,400 เนี่ยนะครับน่าจะไปต่อด้วยซ้ำไปสำหรับทองโลกครับผม
ครับ อือฮึตอนนี้ให้แนวรับเท่าไรครับ
แนวรับน่าจะเป็นแนวที่เพิ่งเบรกออกมานะครับผมจากระดับ high เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือประมาณ
อืม
3,357 นะครับผมซึ่งมองไปว่าเฮ้ย
อืม
น่าจะเป็นแนวรับที่ลึกไปพอสมควรเลยนะครับอาจจะขยับมาแถวๆประมาณสัก
อืมอืมอืม
3380 ไหมนะครับหรือแนวต้านเล็กๆที่เพิ่งเบรกออกมาล่าสุดนี่แหละครับก็แบ่งโซนเป็น2ไม้นี่อยู่นะครับแล้วก็หากใครนะครับเป็นสายลงทุนระยะกลางระยะยาวผมก็มองว่าใครที่มีทุนต่ำกว่า
ครับ อือฮึ
51,000 เนี่ยนะครับยังสามารถถือทองต่อไปได้นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดประมาณ
อืม
52,500 เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแต่สำหรับใครที่จะลงทุนไม้หนักๆเลยทีเดียวในโซนราคานี้แนะนำว่าให้แบ่งไม้เป็นซอยย่อยเอาไว้ดีกว่าทีละไม้ทีละไม้นะครับผมไม่ได้แบบให้ทุ่มไปทีเดียวเนาะแล้วก็กันเอาไว้ว่ากรณีเฮ้ยถ้าเกิดมันเบรก
ครับ ครับ
3-4,400 ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวมาได้แต่สำหรับใครที่จะมองเกมในระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับเป้า 3,500 4,000 เนี่ยท่านก็ซื้อไปแล้วก็ปิดตานะครับรอในส่วนของสเกลทิศทางที่จะไปต่อได้นะครับผมบนเทรนขาขึ้นนั่นเองครับผม
อืม 3380นี่ราคาไทยเท่าไรครับคุณวีระพงษ์
3380 นะครับราคาทองไทยอยู่แถวๆประมาณสัก53,000ถ้วนเองครับผมนะฮะ
โอ้โฮนิดเดียวเองเนาะ
<laughs> เพราะว่าหลังจากที่มันเบรก 53,000 นะครับฉะนั้นเนี่ยเป้ามันน่าจะไปละนะครับ 53,300 53,500 เป็นน่าจะเป็นเป้าถัดไปที่จะไปตามเกมนะครับแนวต้านไทยนะครับผมนะฮะ
ครับ ครับ แล้วตรง3357อะคุณวีระพงษ์ทองไทยเท่าไรครับ
3357 คำนวณแล้วน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 52,800 นะครับผมซึ่งมองว่าลึกมากนะครับ <laughs> นะครับต้นเกมช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกครับว่านะครับก็
ก็ อืม อือฮึ
ก็แบ่งไม้เข้าซื้อนะครับกันตกรถเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีจุดคัดที่ชัดเจนเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่านะครับถ้าจะไปรอย่อลึกๆเนี่ยนะครับเราก็มองว่า
อือฮึ อืมยากอะเนาะ
มันยังไม่มีสัญญาณการพักตัวใช่เพราะว่าวีคที่แล้วอ่ะเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
1,500 บาทนะครับผมนะฮะ
อ๋อ อืม
ไม่นับรวมจากวีคก่อนๆนะที่เพิ่มขึ้น 500 1,000เนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ
อืมอืม อืม อือฮึ
ฉะนั้นจะไปรอย่อเนี่ยยากยากนิดหนึ่ง
ยากเนาะ
ต้อง
นี่
รอเทคนิคที่เฮ้ยอเมริกาเริ่มตกลงแล้วจะลดภาษีอะไรเงี้ยอย่างชัดเจนตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
อ่าอ่าอ่า นี่ขนาดเงินบาทหลุดมา33.15นะคุณวีพงษ์นะโอ้โหถ้าเกินบาทสัก33.50 33.60นี่สงสัยทองไทยนี่ พุ่งไปไกลกว่านี้แล้วเนาะ
บินแล้วครับ ใช่ครับ
อืมโอเค
นะครับ
อย่างนี้ก็คือรอย่อเนาะไล่ซื้อไล่ซื้อปลอดภัยไหมคุณวีพงษ์
ให้ซื้อก็อาจจะเสริมความมั่นใจนิดหนึ่งถ้ามันเบรก3,400ไปก็น่าจะ follow buy ตามนะครับผมนะฮะ
โอเค โอเค
และทุกครั้งของการซื้อระยะสั้นน่ะต้องมีจุดคัดเอาไว้
อ่าฮะ
แค่นั้นแต่ว่าถ้ามองเกมไกล3,500 4,000ก็ <laughs> ก็ซื้อได้นะครับผมนะฮะ
ครับ อ่า ก็มองเป้า34503430 3450
ใช่ครับใช่ที่จะมีโอกาสเบรกไปต่อนะครับ
โอเค โอ้โอเคเร็วมากนะทองขึ้นมาเร็วเร็วมากๆอะนะ
ช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่าขาขึ้นมาแรง
<laughs> ครับ
นะครับผมนะครับระมัดระวังตัวด้วยนะครับผมนะครับ
โอเค ได้ครับขอบคุณครับคุณวิพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ